สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New Eat Food นะคะ วันนี้ก็จะชวนทุกคนมาทำวุ้นกะทิใบเตยมะพร้าวอ่อนค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ขนมนี้ก็คือขนมไทยไม่ต้องใช้เตาอบนะคะ ทำกินง่ายๆแช่เย็นกินสดชื่นมากเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำก็จะมีดังนี้เลยนะคะ เรามาเริ่มการทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราเตรียมน้ำเปล่า หนึ่งพัน มิลลิลิตรค่ะ เทใส่ลงไปได้เลยค่ะ และก็ตามด้วยผงวุ้นค่ะ สองช้อนโต๊ะหรือ สิบแปด กรัมค่ะ แล้วก็จะแช่ผงวุ้นนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ให้เขาอิ่มน้ำเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะ เรานำขึ้นไปตั้งไฟค่ะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ต้มจนตัวผงวุ้นเขาละลายจนหมดได้เลยค่ะ เราก็จะต้มให้เขาเดือดแบบนี้เลยค่ะ พอเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปครึ่งกิโลกรัมค่ะ เทใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะตามด้วยเกลือค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นผงใบเตยค่ะ แบบนี้ค่ะ ใครมีน้ำใบเตยก็แบ่งครึ่งกับสัดส่วนน้ำเปล่าได้เลยค่ะ ผงใบเตยค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะหรือ ห้า กรัมค่ะ จากนั้นนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เขาจนละลายจนหมดดีได้เลยค่ะ พอส่วนผสมเขาละลายจนหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ตัวนี้ก็เนื้อมะพร้าวอ่อนหนึ่งลูกค่ะ แล้วก็ตามด้วยกะทิค่ะ กะทิเราใช้หนึ่งกล่องก็คือ หนึ่งพัน มิลลิลิตรค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตัวกะทิกับน้ำเปล่าก็จะเท่ากันนะคะ สำหรับใครไม่มีผงใบเตยก็จะใช้เป็นน้ำเปล่า น้ำเปล่า ห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วก็น้ำใบเตย ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ อันนี้เราก็จะต้มจนเดือดแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เดือดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดไฟค่ะ เราเตรียมถาดไว้ที่ถาดที่เราใช้เป็นขนาด เก้าคูณเก้าคูณสอง นิ้ว แล้วก็เทวุ้นของเราลงไปได้เลยค่ะ ค่อยๆเทไปแบบนี้ค่ะ เราก็จะเทจนหมดก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ พอเทจนหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะช้อนฟองออกให้หมดได้เลยค่ะ ค่อยๆช้อนไปแบบนี้จนฟองเขาหมดแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราช้อนฟองออกเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะพักให้เขาเย็นนะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นอีกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ เนื้อที่ได้ก็จะเซตตัวแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ออกจากพิมพ์ประมาณนี้ค่ะ ตัววุ้นสูตรนี้นะคะ ก็คือเราจะไม่ต้องต้มแยกกันนะคะ เราก็ต้มครั้งเดียวไปเลยค่ะ เขาก็จะแยกชั้นกันเองนะคะ ด้านบนก็จะเป็นวุ้นใบเตยข้างบนแบบนี้นะคะ ตัวด้านล่างก็จะเป็นกะทิแบบนี้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ วุ้นใบเตยกะทิมะพร้าวอ่อนของเราค่ะ สูตรนี้ทำง่ายๆนะคะ อยากให้ลองทำตามดูค่ะ เนื้อหวานอร่อยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเป็นแรงใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ